I got a bottle of Patron and some Lysol.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ไม่ใช่แค่โจนตัวเซเบ้แมนยูพร้อมโละ 13 นักเตะหาเงิน 100 ล้านปอนด์สื่ออังกฤษได้เปิดเผยว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมโละนักเตะถึง 13 รายนะครับออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดหลังจบฤดูกาลนี้ หลังเหยี่ยวข่าวคนดังยืนยันฟิลโจนและอักเซลตวนเซเบ้ไปแน่ 2 คนฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวแวดวงลูกหนังคนดังได้ยืนยันว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะปล่อยฟิลโจนและอักเซลตวนเซเบ้สองกองหลังออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นเมืองแมนเชสเตอร์ได้รายงานว่าปีศาจแดงอาจจะปล่อยนักเตะถึง 13 คนออกไปหลังจบฤดูกาลนี้ เพื่อระดมทุนให้ได้เงิน 100 ล้านปอนด์แล้วไปซื้อนักเตะที่ต้องการเสริมทัพโดยเป้าหมายหลักอยู่ที่แฮร์รี่เคนกองหน้าของท็อตแนมฮอสเปอร์แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเผยว่านอกจากโจนกับอักเซลตวนเซเบ้แล้วนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังพร้อมที่จะขาย 8 นักเตะออกไป หากได้รับข้อเสนอที่น่าพึงพอใจกับแฮร์รี่แม็กควายเอริกไบยี่อารอนบาบิสซากาแอนโทนีอีลังกาอองโตนี่มักซิเยาดอนนี่ฟันเดอร์เบกแบนดอนวิลเลียมและอเล็กเตเลสนะครับขณะที่นักเตะอีก 3 รายที่จะโดนโละออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเป็นพวกดาวรุ่ง ส่วนนักเตะที่ยืมตัวมาใช้ในฤดูกาลนี้เชื่อว่าวาลแว็กฮอกดาวยิงชาวดัตช์จะโดนส่งตัวกับเบิร์นลี่ขณะที่แจ็คบัตแลนด์นายทวารชาวอังกฤษก็จะส่งกับคริสตัลพาเลซมีแค่มาเซลซาบิเซอร์กองกลางทีมชาติออสเตรียที่ยังมีโอกาสจะซื้อขาดกับบาเยิร์นมิวนิกหลังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเอริกเทนฮากสำหรับรายชื่อที่กล่าวมานะครับส่วนตัวแอดมินมองว่าถ้าไม่ใช้ก็ขายทิ้งไปเพื่อที่จะได้นำเงินมาซื้อนักเตะคนใหม่เข้ามาสู่ทีมแต่ปัญหาก็คือใครจะซื้อแค่นั้นเองนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับ เทนฮากล็อกเป้าแมนยูเตรียมทุ่มเงินสถิติสโมสรคว้าหอกดาวโลดเบนฟิก้าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมทุ่มเงินเป็นสถิติสโมสรเพื่อคว้าตัวกอนซาโลรามอสกองหน้าฟอร์มแรงจากเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้าในช่วงซัมเมอร์นี้เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวดัตช์มุ่งมั่นที่จะสร้างทัพปีศาจแดงให้กลับมาแข็งแกร่งพร้อมลุ้นความสำเร็จในฤดูกาลหน้าโดยตั้งเป้าที่จะเสริมทัพแบบยกเครื่องนะครับเพื่อให้ทีมสามารถสู้กับสโมสรชั้นนำในลีกสูงสุดเมืองผู้ดีและยุโรปได้สำหรับเป้าหมายหลักๆที่เอริกเทนฮากต้องการเสริมทัพคงหนีไม่พ้นตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเพราะปัจจุบันทีมขาดผู้เล่นหมายเลข 9 โดยอองโตนี่มักซิยาลก็ยังไม่ฟิตสมบูรณ์แถมมีอาการบาดเจ็บเรื้อรังขณะที่วาลแว็กฮอกยืมตัวมาช่วยทีมแต่ผลงานก็ไม่น่าประทับใจและมีสิทธิ์ที่ทีมจะไม่ซื้อขาดมาร่วมทัพถาวรขณะที่มาคัสแรชฟอร์ดดูจะหนักไปทางเล่นเป็นตัวรุกฝั่งซ้าย ด้วยเหตุนี้ทำให้เอริกเทนฮากอยากได้หน้าเป้าสไตล์โป้งปิดบัญชีอย่างแฮร์รี่เคนดาวยิงทีมชาติอังกฤษของท็อตแนมฮอตสเปอร์มาร่วมทัพล่าสุดเดอะมิลเลอร์สื่อดังของเมืองผู้ดีรายงานว่านอกจากแฮร์รี่เคนแล้วทัพปีศาจแดงยังแสดงความสนใจอยากได้ตัวรามอสมาร่วมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยหอกชาวโปรตุเกสซึ่งก้าวขึ้นมาเป็นดาวยิงตัวหลักของเบนฟิก้าแทนที่ดาวินนุนเยสที่ย้ายไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเป็นหนึ่งในนักเตะเนื้อหอมบนพื้นแผ่นดินยุโรปหลังจากตะบันให้กับต้นสังกัดไปแล้ว 17 ประตูในลีกโปรตุเกสและ 25 ประตูในทุกรายการของซีซั่นนี้แมนยูไนเต็ดพร้อมที่จะทุ่มเงินจำนวน 70-100 ล้านปอนด์พร้อมกับ add-on ให้กับเบนฟิก้าเพื่อยอมปล่อยตัวรามอสซึ่งสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจในศึกฟุตบอลโลก 2022 ด้วยการซัดแฮตทริกในเกมที่ชนะสวิตเซอร์แลนด์รอบ 16 ทีมสุดท้ายให้ย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดให้ได้ทั้งนี้หากแมนยูทุ่มเงินมากกว่า 89 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวรามอสมาร่วมทัพแล้วนั้นจะทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่แพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรแซงหน้าปอล ป็อกบาที่เซ็นสัญญามาจากจูเวนตุสเมื่อปี 2016 ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับ top four เปลี่ยนหน้าไหม 2 กูรูฟันธงตรงกันลิเวอร์พูลเขี่ยไข่หล่นแกรี่เนวิลกับเจมี่คาราเกอร์ 2 กูรูคนดังของวงการลูกหนังพรีเมียร์ลีกลงความเห็นตรงกันเป๊ะว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสคว้าอันดับ top four ในซีซั่นนี้พร้อมระบุชื่อทีมที่จะผิดหวังลิเวอร์พูลเดินหน้ากำชัยในลีกได้ 7 นัดติดต่อกันแล้วและยังไล่จี้นิวคาสเซิลกับแมนยูไนเต็ดต่อการแซงหน้าขึ้นคว้าอันดับ top four อย่างไม่เลิกลาโดยหลังบุกไปทุบเลสเตอร์ซิตี้3-0 เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับทีมของเจเก้นคอปซึ่งหลังอันดับ 5 มีคะแนนตามหลังสาลิกาดงและปีศาจแดงแค่แต้มเดียวเท่านั้นแต่ลงเล่นมากกว่าทั้ง 2 ทีม 1 เกมอย่างไรก็ดีด้วยเหตุผลที่ลิเวอร์พูลกำลังแรงไปอีกทั้งโปรแกรมท้ายซีซั่นเอื้อให้สร้างผลงานชนะรวด 9 นัดติดต่อกันอีกด้วยทั้งนี้แกรี่เนวิลและคาราเกอร์ก็มองตรงกันว่าลิเวอร์พูลจะเก็บได้ 6 แต้มเต็มใน 2 นัดสุดท้ายขณะที่นิวคาสเซิลกับแมนยูไนเต็ดอาจจะทำแต้มหล่นได้และจะต้องหลุดจากอันดับ top four หากแต่อดีต 2 นักเตะระบุเหมือนกันว่าเดอะแม็กพายมีสิทธิ์ฝันสลายมากกว่าเรดเดวิลเนื่องจากโปรแกรมที่เหลืออยู่ของทีมสาลิกาดงมีความยากลำบากมากกว่านิวคาสเซิลเป๋เล็กน้อยหลังแพ้อาร์เซนอลและพวกเขาเสมอกับลีดดังนั้นผมน่าจะบอกว่านิวคาสเซิลมีโอกาสพลาดมากที่สุดไม่ใช่ว่าผมมั่นใจโอกาสของแมนยูไนเต็ดแต่ผมคิดว่าพวกเขาน่าจะสบายกว่าการบุกไปเยือนเชลซีในนัดสุดท้ายของซีซั่นผมรู้ว่าเชลซีย่ำแย่แต่ผมเชื่อว่ามันจะเป็นเกมที่ยากเนวิลอดีตกองหลังแมนยูไนเต็ดเอ่ยผมไม่อยากจะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับแมนยูไนเต็ดสำหรับการพลาดอันดับ top four ผมเชื่อเสมอว่าลิเวอร์พูลจะจบอันดับ top four ได้จากผลงานของพวกเขาในตอนนี้ผมคิดว่านิวคาสเซิลจะทำแต้มหล่นก่อนหน้านี้แต่พวกเขาเยี่ยมมากผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดจะติด top four ดังนั้นมันจึงลำบากสำหรับนิวคาสเซิลด้านคาราเกอร์อดีตกองหลังของลิเวอร์พูลเอ่ยว่าผมคิดว่านิวคาสเซิลมีซีซั่นที่เหลือเชื่อพวกเขาเป็นหนึ่งในทีมที่ผมเฝ้ารอดูการลงสนามพวกเขาโดดเด่นมากแม้ว่าพวกเขาจะทำแต้มหล่นมันก็ไม่ใช่ว่าพวกเขาเล่นได้แย่ถึงทำแต้มหล่นแต่ใช่ผมคิดว่าเกมกับไบรตันวันพฤหัสบดีนี้จะเป็นเกมใหญ่และหากพวกเขาทำแต้มหล่นผมคิดว่ามันจะน่ากังวลมากเจมี่คาราเกอร์กล่าวปิดท้ายนะครับปิดท้ายกันที่แอนโทนีรับปรับตัวกับแมนยูได้แล้วรอปล่อยทีเด็ดเพิ่มซีซั่นหน้าแอนโทนีปีกของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าตัวเองปรับตัวกับชีวิตที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอังกฤษได้แล้วสัญญากับเหล่าเรดอาร์มี่ฤดูกาลหน้าจะได้เห็นของจริงปีกบราซิเลียนวัย 23 ปีย้ายมาจากอาแจ็กซ์สนนค่าตัวที่ 82 ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วดูมีปัญหาในการสร้างผลงานและกำแพงภาษาอย่างไรก็ตามหลายอย่างพัฒนาขึ้นจนแข้งบราซิเลียนกล้าบอกว่าจากนี้กราฟผลงานจะดีวันดีคืนผมรู้สึกเหมือนตัวเองปักหลักและโตขึ้นในการใช้ชีวิตที่เมืองแมนเชสเตอร์เขาให้สัมภาษณ์ผ่านแมกกาซีนยูไนเต็ดรีวิวมีผู้เล่นบราซิเลียน 2-3 รายที่นี่ซึ่งผมกับคาเซมิโร่มักออกไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆหาอะไรทำด้วยกันเสมอผมคุ้นเคยกับเมืองและรักชีวิตที่นี่ก็หวังจะได้ใช้เวลาร่วมกันให้นานที่สุดแอนโทนีเพิ่งประสานงานกับอองโตนี่มักซิยาลปั้นแอสซิสต์ที่ 2 ในลีกในซีซั่นนี้และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ 17 พฤษภาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดมินกราบ สวัสดีครับ
Here we go, it's about to go down. Let me know, I'ma buy another round. Get low, drop it down to the ground. Oh yeah, wow, shorty make it bounce. Mama see the put cuffs on my cardiac. Took my breath away like.